สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จุบสาวสุรินทร์ก็มาอีกแล้วเนาะ มาคือเก่าจ้ะนอนเว้นหัวก็ตื่นนะนี่ ปะคือคืนพี่น้องก็คืนหน่วยใหญ่ๆแหม จักสิเฮ็ดหยังกินแหม เฮ็ดกินหยังก็บ่เป็น เฮ็ดหยังกินแซ่บล่ะพี่น้องมะเขือคืนน่ะ หลายหลายหน่วยอยู่พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ดอกก็กำลังออกหน่วยน้อยก็กำลังขึ้น ดอกกำลังออก <laughs> หน่วยน้อยก็กำลังเป็น จ้า พาพี่น้องมาเบิ่ง มะเขือ พาพี่น้องเบิ่งอัน สวนผักจักหน่วยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิพาพี่น้องเบิ่ง อันดอกไม้นำนี่ไง นี่ค่ะดอกชวนชม ดอกชวนชมสวยๆพี่น้อง กำลังบานแล้วก็ตูม เบิ่งดูพี่น้องสะอ่อนเนาะ นี่ไงสวยมากเลย สวยจริงๆจ้า งามอีหลี ปลูกเทิงผัก เทิงผักเทิงดอกไม้ ผสมปนเปกันไป นี่ไง สวยพี่น้อง โอ้โห สีชมพู งามเลยจ้ะเนาะ หลายสีสัน หลาย พันธุ์ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้องค่ะ กุหลาบจ้ะปลูกหน้าบ้านในกระถางน้อยๆ โอ้ งามเหมือนกัน สวยจ้ะสวย สวยมากเลย สวยแล้วก็หอมด้วยกุหลาบพันธุ์หน่อยจ้ะ อะไรจ้ะคุณอ้วนอะไรจ้ะลูกอะไรคุณอ้วนคุณอ้วนมาทำไมล่ะครับคุณอ้วนมาทำไมล่ะครับโอ้ยเดี๋ยวดอกไม้เขาร่วงเอ้าอีเมียข่อย โอ้โหแล้วมาทำอะไรเนี่ย <laughs> มะเขือกำลังไงจ้ะมะเขือ นี่ อีกสาม ได้ประมาณสามหน่วยจ้ะไปตำมะเขือได้เลยนี่ต้มใส่น้ำปลาเนาะพี่น้อง กินแซ่บๆนี่จ้ะ กำลังพอกินเลยจ้าเดี๋ยวสิเก็บมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ นี่ดอกกำลังออกเนาะ มะเขือ เธอแรกว่ามันสิบ่ออกให้ไหม เกือบเป็นขาตายแล้วล่ะ ว่ามันแสะถิ่มแล้วนี่ แค่ความคิดมันก็ออกลูกให้แล้ว ว่าสิ ซับถิ่มนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยคิดว่าเอ้า อาเทียนเป็นหน่วยก็เก็บไว้จากต้นมึงดูว่าซั่น เอาไปมามันก็กลัวเราฆ่ามันตายมันก็ออกลูกออกดอก ออกผลให้เฮาคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งดู ไปร้านต้นไม้ร้านดอกไม้มาก็ซื้อดอกไม้มา ถุงละ12 บาทพี่น้อง จำบ่ได้ว่าเป็นดอกอิหยัง บ่ได้ถามแม่ค้า ไม่รู้ว่าต้นอะไรว่าจะมาปลูกไว้หน้าบ้านนี่แหละใส่กระถาง งามๆไหมจ๊ะสีม่วงสีแดงสีขาว นี่ก็บานไม่รู้โรยด้วย นี่ก็สีขาวพี่น้องนี่สีชมพู ชมพูแบบมันก็หลายชมพูเนาะจักว่าอันใดชมพูแท้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวจะจัดการหากระถางก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เนาะ เดี๋ยวหากระถางแป๊บนึงนะจ๊ะ